บัมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบรู สวยสวยเฮ้ยข่าวเล่นกู ตายนั่นน่ะข่าวเล่น ตายนั่นน่ะข่าวเล่นสวย อุ้ย อื้อ
An enemy has been slain.
อื้อว้า Yo what's up ดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไปดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ้า วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะเป็นเกมแนว MOBA นะครับต่อสู้นะท่านผู้ชมนะห้าปะทะห้านะท่านผู้ชมนะก็เกมนี้นะครับเขาเปิดให้เล่นในส่วนของมือถือ Android นะครับใน store ฮ่องกงไต้หวันนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดเจ้าตัวเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทำวิธีการสอนโหลดไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการย้าย store ไปโหลดนะท่านผู้ชมนะเออมาคุณดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้ก็จะรวมอนิเมะชื่อดังไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนารูโตะวันพีซเอ่อ อะไรอีกนะดราก้อนบอลจูจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์อันล็อกอันเดชมาเชนแล้วก็อ่าบีเทพมรณะอ่าฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์อะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็การ์ตูนเรื่องอื่นมากมายมันมีประมาณเก้าเรื่องอ่ะคนดูนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันสักหน่อยวู้ฮู้ มาว่าเลือกตัวสักหน่อยเอาตัวลงเอาตัวไหนลงไปดีคนดูอิชิดะไม่น่าผมจะเอาอิชิดะโนตึงลงไปแล้วกันนะ
真にお前が恐れるべきは
ตัวตึง
死神じゃない。クインシーだとな。
เอาว่าเอาว่าอิชิดะจากบีเทพมรณะนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ย
Five seconds till the battle begins.
มาเว้ยวิ่งไหนมันให้วิ่งล่างใช่ไหมโอเค
Prepare to strike.
อันนี้ผมมาเล่นไต่แรง นะนี่คนดู
All troops deployed.
พอได้พอได้ Destroy the strawberry <laughs> Come on baby เอาว่ะเอาว่ะ
真にお前が恐れるべきは
รุยเลยครับพี่รุยเลยครับพี่
死神じゃない。クインシーだとな。
ดีอิชิดะ อย่าละไหนก็นี่เลยครับเปิดก่อนเลยดิสวยเอาเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ไปดิ นี่
First blood.
ใส่เลยดิใส่เลยดิ หนี อย่าหนี
An enemy has been slain.
ไหนอยู่ไหน อย่าไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่อย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี
An enemy has been slain.
<laughs> เรียบร้อยครับเก็บสอง The Happy Day รองเท้ามาก่อนแหละเราตอนนี้ สวย อือ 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 ยิงป้อมฮะคนดู ใส่ป้อมก่อนเด้ออย่างงั้นน่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
シュプレンガー。
ติดสองหลุมติดสองหลุม รอตุ๋ยเลยครับอิชิดะเรา วู้ฮู้
An enemy has been slain.
อันนี้ผม ใช้อ่า วี พี เอ็น ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะ ในการแบบบูตเข้าเล่นเกมตัวนี้นะครับ
Under attack. An enemy has been slain.
เอาเด้ เอาเด้สวย สวย อุ้ย ไม่ตายเฉย มาดิครับ มาดิครับ สวยโคตึง
Enemy has been slain.
ไปเก็บถั่วถั่วถั่วเซียนไว้แล้วนี่หว่า เออปิงร้อยห้าสิบกว่านะท่านผู้ชมนะ
シュプレンガー。
ตุยป้อมเนี่ยเราเอาให้แตกเอาให้แตก แต่แต่แต่แรงนี่ผมจะไม่ ไม่เนี่ยนะคนดูนะเขาเรียกว่าไม่โชว์แอคโชว์ตึงนะครับ เราจะเล่นเล่นเน้นลงป้อมเลยนะคนดูนะ
Killing spree.
เฮ้ยโอ้โหเมงูมิเราโคตรโหดตรงกลางอะ เมงูมิสายเวทนะคนดูอันนี้
比べしよ
เอาดิสวยตาย เรียบร้อยฮะ นี่ลงลงไม่มีรอดบอกเลยอย่างนี้ หนีไม่รอดหนีไม่รอด <laughs> easy take it easy แตกเลยครับป้อมรอบนี้ผมนี่ซอยป้อมเลยยับยับ ซอยป้อมยับยับซอยป้อมยับยับอุ้ย แรงอยู่แรงอยู่ สวย แตก
Down.
โคตรึงโคตรก๊อต
Your team has destroyed the turret.
เอ้ยกลางแม่งยังเดือดเลยแต่เราไม่สนด็อกคนดู เราสนล่างตอนนี้เอาล่างให้แตกก่อน ชดตุ่มมาเตะนะโดนกูบอกเลย attack speed อย่างนี้ตาย
Dominating.
สวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทีมรัวรัวรัวๆ
Monster kill.
<laughs> โซอีเตอร์เรามาแล้วเว้ย ดูดเลือดนัวตรึง ยิงป้อมยิงป้อมอื้อ
An enemy has been slain.
ป้อมแม่งตีแรงอยู่นะเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย
Killing spree.
ฝั่งนู้นตายไปสามนี่ว่าผมว่าป้อมล่างน่าจะแตกต่อนะถ้าผมรีบดันได้นะครับ เฮ้ยใจเย็นพวกห่านกูว่าแล้วล่วง
An ally has been slain.
シュプレンガー。
อย่าสตุนกัน มีทวิตเตอร์อยู่คนดูกลัวอะไรผมยืนยิงคลิปชิวๆได้อยู่ อ้าว สวย อย่างงี้ก็ลอยดิอย่างงี้ก็ลอยจังหูดิลอยจังพรื้ดิ ลอยจังพรื้ดิลอยจังพรื้ดิ อุ้ย
An enemy has been slain.
ใส่เลยใส่เลยสวย เออ
Killing spree.
แรงจัดแรงจัด
Your team has destroyed the turret.
Come on baby อืม
Your team has destroyed the turret.
แตกแตก สวยครับพี่สวยครับพี่ ป้อมนะสถานีต่อไปป้อมนะบอกก่อน สถานีใกล้สุด ยืนเลยดิ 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 ตีปกติพอคนดูตายละ
Executed. Legendary.
เอาดิเอาดิสวยแตก
Your team has destroyed the turret.
เก้าตายศูนย์เว้ยเก้าตายศูนย์
An ally has been slain.
เว้ยป้อมมึงแตกต่อนะกาล่ามาคนดู
Legendary.
นี่นี่กาละเหรอกาละเหรอ เว้ยเว้ยเว้ย เกือบนะเกือบนะ
Our turret is under attack.
มีโซอีเตอร์ครับผมจะยืนประจันรอคลิปลงมาช่วยนะ
Rampage.
ลงดิลงดิ ลงดิอุ้ยสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับบอกเลยบอกเลยนาทีนี้สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ครับ
Your team has destroyed the turret.
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับคนไหนก็ได้คนไหนก็ได้คนไหนก็ได้
Legendary.
อ้ว อะไรโหลอะไรโหลดีดิ
Dominating. Legendary.
Legendary สวยป้อมแตก
Your team has destroyed the turret.
ไปละเด้อ ผมไปตุ๋ยคลิปในป่าก่อนนะฮะอย่างนั้น เอาเลือดเอาเลือด
Shut down.
จัวจัว จัว เอาว่าโหดจัดโหดจัดผมบอกเลย
Dominating. Double kill.
ยิงยิงเก็บเลือดเก็บเลือดแถวนี้
An ally has been slain.
เฮ้ย โหดจังเลยว่าตรงนั้นน่ะ
An ally has been slain.
นี่มันไม่ สนใจล่างเลยนี่คนดู ตาย
Legendary.
<laughs> เปลี่ยนผิดคนแล้ว Legendary ตัวไอ้นี่ดิ อะไรล่ะอะไรล่ะยืนยิงชิวๆอ้าวตาย <laughs> มาทำไมอ่ะ
Godlike.
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ก็ไรเฮียสวย
Double kill.
มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี้ไอเนซึโกะนี่ พี่มันอยู่นี่นะคนดู <laughs> น้องมันโดนตุ๋ยไปแล้วนะคนดูนะเอาเฮ้ยมันเป็นบ้าอะไรนะทันจิโร่ทันจิโร่เป็นบ้าอะไรนาย ยิงมันก่อนครับ อืม
Enemy has been slain.
Enemy happy today เจาะเจาะสวยครับพี่ เอาดิเอาดิสวย
Enemy has been slain.
ตายหมดตายหมดกูว่า
Legendary.
Legendary
An enemy has been slain.
อืมอื ม
Ace.
Come on baby
Your team has destroyed a turret.
เก็บเรียบเก็บเรียบคนดู วู้ฮู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ลูดลูดสวย
Legendary.
จบนะแป๊บเดียวจบนะเกมอ่ะ
Your team has destroyed the turret.
มาดิ กาละกาละ
Ally has been slain.
นี่นี่นี่
Legendary.
สวย
Legendary.
วู้ฮู้ โกตรีโกตรึงจบแล้วเหรอ โหดเกินปรุยมุยส์น่ะ โหดจัดโหดจัด มาเว้ยมาเว้ย continue นี่อ้าวเราเป็น เอ็ม วี พี เหรอวะคนดูเชโดร เกินไปนะพี่โคกส์บลัมบลัมบลัมบริมบลัมบลัมบริมบลัมบลัมบริมบลัมบรูอ่ามาแล้วครับคนดูนะนี่จากการ์ตูนมัชเชิลนะมัชเมอร์เดชนี่โกตรีโกตรึงนะครับพี่วู้ฮู้กดแชร์ตรงไหนนี่ โอ้แชร์นี่ได้จากสิบเพชรเลยเหรอบ้ากะ ไปลุยครับคนดู เอามัชเบิร์นลีดลงไปต่อยดีกว่าคนดูนะลงไปต่อยแบบ no ตรึง no god อ่าผมไปเล่นแมตช์ area ปกติพอ normal match ไปลุย มาเว้ยมาเว้ยเอามัชเบิร์นลีดแล้วดิครับคนดูแล้วก็เอาบลิงมาด้วยนะ โคตรตึงโคตรกรอด มาเว้ยมาเว้ยมัชเบิร์นเนสเราไปลุยบ
Arena.
อมบอมบอมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบรูบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรู
Five seconds
<laughs> เว้ยมาไก่นี่ด้วยมากับไอ้คาวแลนซ์ นี่ โคตรเทโคตรตึงเอาว่า หนียืนแอคโลสักหน่อยไปลุย <laughs> กูเลยยังชอบเลยว่ะ
頑張れ。
กัมบาดิ โอไมวะหมูชิ้นดินเดดือ มาดิต่อยก่อนเออ เฮ้ยมันจะเอาว่ะคนดูอู้เอาดิ เอาดิสวยนี่เนี่ยอย่างเงี้ยล่ะอัดเลยดิ สวย สวย สวยสวย
Our turret
นี่เนี่ยครับ สวย
is under attack.
อะไรหรออะไรหรอ อะไรหรอ ใส่เลยดิใส่เลยดิ มาดิมาดิ เว้ยเว้ย
Our turret is under attack.
ชาร์จก่อนนะคน ดูนะ นี่ ทำ damage ก่อน
お前ら全員地獄行き。
เอาเด้เอาเด้ บอมบอมบอมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรู สวยสวยเฮ้ยข่าวเล่นกู ตายนั่นน่ะข่าวเล่น ตายนั่นน่ะข่าวเล่นสวย
Blood.
อุ้ย อื้อ
An enemy has been slain.
อื้อว้า
Our turret is under attack.
อย่างเงี้ย
You have been slain.
ออกของกันมาก่อนนะคนดูนะ มันเป็นสาย damage เราเป็นสาย damage ไหมเราจะเล่น damage จ๋าก็ได้เลยนะคนดูนะจริงๆอ่ะแต่ทำไมมันให้ออกแต่ของถึกวะ
筋肉に栄養を与える。それも立派なトレーニング。
อืมมันให้ออกแต่ของถึกอ่ะ
Our turret
เอ๊ของถึกก็ได้อยู
is under attack.
่ เย้ อีลิทอินบอร์น มาว่ะมาว่ะเก็บของก่อนนะครับ
ありがと
เฮ้ยงูกุลมานี่
An ally has been
ด้วยมาโคตรเท่
う。僕、頑張る。
กามมาดิ
お前ら。
เออสวย ตึงจัดตึงจัด ตูลาเลสตูลาเลสบาสเปิร์น
もうこんな
ไอ้จอบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบลูบริมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบูเออ
プロテイン。
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
Our turret
ข่าวแลนเรา
is under attack.
ทำไมซ่าแท้เว้ยเฮ้ย มาเด้มาเด้ เออ อุ้ยเกือบตายนั่นน่ะ อย่างูกุลอย่าหิว <laughs> งูกุลแม่งหิวจัด
Our turret is under attack.
งูกุลแม่งงูกุลแม่งหิวจัดเลย
An ally has been slain.
เฮ้ยโดน อันนั้นฆ่าไปแล้ว เฮ้ยข่าวเล่น เฮ้ยดูตัวล่วงนะน่ะเออ
Ally has been slain.
เกินไปโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Jump Assemble นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเตอร์ไปโหลดมันนี่กันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย